สวัสดีครับ มาติดต่อเรื่องอะไรครับ
ธุระของฉันทำไมต้องบอกรปภอย่างแกด้วยถอยไป
ไม่ได้นะครับคุณ เข้าไม่ได้ครับ
นี่ นี่แกไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นใคร
ผมไม่รู้หรอกครับแต่ยังไงก็เข้าไม่ได้ครับ
น้องสาวของฉันเป็นเจ้าของบริษัทนี้ ถอยไป
คุณครับคุณครับเข้าไม่ได้นะครับคุณ คุณครับ
แพน
อ้าวพี่ซี มาได้ไงคะเนี่ย ทำไมดูรีบร้อนจัง ออกไปก่อนไป
ครับ
แพนที่พี่มาวันนี้พี่มีเรื่องสำคัญ พี่จะขอยืมเงินแพนหน่อยอ่ะ พี่ต้องรีบใช้
เออคือ
เป็นอะไร อ้ำอึ้งอยู่ได้
คือแบบนี้ครับพี่ซี ตอนนี้บริษัทของเรามีปัญหาอยู่
นี่หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ แพน ตกลงว่าจะให้ยืมหรือไม่ให้ยืม ไม่ต้องอ้อมค้อม
แล้วพี่ต้องใช้เงินเท่าไหร่คะ
ก็ไม่เยอะหรอกแค่ห้าแสน
พี่ผมบอกพี่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอก พี่ซีคะ ตอนนี้บริษัทหนูกำลังมีปัญหา หนูคงให้พี่เยอะขนาดนั้นไม่ได้หรอกค่ะ ตอนนี้หนูมีให้พี่ได้แค่ห้าหมื่นค่ะ
ห้าหมื่น นี่เธอเห็นพี่เป็นไรอะ เงินแค่ห้าหมื่นจะเอาไปทำอะไรได้
ไม่ต้องไปคุยกับคนแบบนี้หรอก คุยไปเขาคงไม่รู้เรื่องหรอก
จะเอาแบบนี้ใช่ไหม ได้ งั้นก็เอาคืนไป กระเป๋าที่เธอซื้อให้พี่ เป็นของขวัญวันเกิด แล้วหลังจากเนี้ย เราสองคนขาดกัน และก็ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันอีก ขอตัวนะ
เนี่ยเหรอพี่สาวที่คุณบอกว่าดีนักดีหนา ต่อไปอ่ะคุณไม่ต้องติดต่อเขาแล้วนะ
แพน ถ้าพี่ไม่ใช้วิธีนี้ เธอก็คงไม่บอกพี่แน่ๆว่าเธอกำลังมีปัญหา พี่เป็นพี่สาวเธอนะ เป็นครอบครัวเดียวกัน เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ทำไมถึงไม่บอกคนที่บ้าน ในกระเป๋าเนี้ย มีเงินอยู่หนึ่งล้านบาท พี่หวังว่า จะช่วยน้องผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรขาดเหลือยังไง บอกพี่ได้เลยนะ พี่ยินดีช่วยเต็มที่ จำไว้นะแพน เลือดเรามันข้นยิ่งกว่าน้ำ ไม่ว่าจะยังไง เราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน